สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ดื่มทุกวันมั่นใจ สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิท้วมประถมครับวันนี้ครับผมอยู่ที่ชั้น 5 ของ MGC Asia นะครับพบจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเจอกับเจ้า New Peugeot 3008 หรือว่า 3008 Minor Change นั่นเองเพราะวันนี้เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับในหน้าตาใหม่ในรูปแบบใหม่ๆในราคาใหม่ด้วยเพราะเจ้า New Peugeot 3008 เนี่ยนะครับมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1.689 ล้านบาทนะราคาลดลงมาจากรุ่นเดิมด้วยและเหลือเพียงรุ่นเดียวคือรุ่น Allure รุ่นท็อปรุ่นนี้นะครับส่วนรุ่น Active หายไปแล้วไม่มีแล้วนะครับเพราะทางผู้บริหารบอกว่าลูกค้าที่สนใจในความเป็นเปอร์โยเนี่ยสนใจในรุ่นท็อปมากกว่าไม่ได้สนใจในรุ่น Active เท่าไหร่นักในการขายที่ผ่านมาทางผู้บริหารเปอโยประเทศไทยก็เลยตัดสินใจว่าหลังจากนี้ 3008 จะเหลือรุ่น Allure คือรุ่นท็อปรุ่นเดียวรวมถึงเจ้าเปอโย 5008 โฉมใหม่ในหน้าตาแบบนี้จะเปิดตัวในเดือนนี้ด้วยก็จะเหลือเพียงแค่รุ่นท็อปเพียงรุ่นเดียวเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในรายละเอียดของเจ้าเปอโย 3008 ตัวใหม่นี้นะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างแต่หลังจากที่เราได้สัมภาษณ์ผู้บริหารนะครับเราก็จะบอกข่าวคราวเกี่ยวกับทางเปอโยประเทศไทยให้แฟนๆได้รับทราบนะว่าวันนี้เนี่ยทางเปอโยตั้งเป้าขายทั้ง 3008 ใหม่และ 5008 ใหม่เนี่ยไว้ไม่น้อยนะ150 คันตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนี้ตั้งเป้าขายไว้นะส่วนปีนี้ทั้งหมดตั้งเป้าขายไว้ 500 ถึง 550 คันและเขากำลังจะมีการเปิดตัว 2008 โฉมใหม่ในเดือนหน้านี้ด้วยจะเข้ามาแล้วนะเข้ามาบุกในกลุ่มตลาด BSUV เจอกับ Honda HRV เต็มข้อแน่ๆราคาค่าตัวของ 2008 นั้นราคาไม่เกิน 1,200,000 บาทนั่นก็น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวกับเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรเทอร์โบในความเป็น 2008 ในวันนั้นเราจะพาท่านผู้ชมไปเจอและลองขับกับเจ้า 2008 เช่นเดียวกันแต่วันนี้ครับเจอกับ 3008 อย่างเป็นทางการคันนี้โฉมใหม่หน้าใหม่มาแล้วเดี๋ยวเราไปพาชมกันคันข้างนอกครับผม และเราจะมาชมตัวจริงของเจ้า เปอโย New 3008 SUV คันนี้กันครับท่านผู้ชมครับ นี่คือการสื่อสารทางการตลาดของเขานะครับ ใช้คำว่า เปอโย New 3008 แต่ในข้อเท็จจริงก็คือเป็น Minor Change นั่นเอง แต่ต้องยอมรับครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปไม่น้อยทีเดียว รุ่นย่อยของเจ้า 3008 ใหม่นี้นะครับ ก็เหลือเพียงรุ่นย่อยเดียวก็คือรุ่น Allure นั่นเอง เป็นรุ่นท็อป รุ่น Active ไม่มีแล้ว แต่ได้มีการปรับปรุงราคาใหม่นะครับ โดยรุ่นท็อปของเขาเนี่ยราคาอยู่ที่ 1.689 ล้านบาท แต่มีการปรับเปลี่ยนรอบคันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดของเจ้า 3008 ใหม่นี้กันนะครับท่านผู้ชมครับ แค่เห็นด้านหน้านี้ก็ต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ยได้บุคลิกใหม่ได้สไตล์ใหม่แล้ว จากกระจังหน้าที่เป็นแบบไร้กรอบนะครับ นี่เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ด้วย และเป็นไร้กรอบด้วย ดูโอเคมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ ดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทันสมัยมากขึ้น ต้องยอมรับกันว่าดีไซน์ในตัว Minor Change ของเขาเนี่ยโอเคมากลงตัวมาก สิงห์เขย่งยังอยู่เหมือนเดิมนะโลโก้ของเขานี่คือสัญลักษณ์โลโก้ของเปอโยชัดเจนอยู่แล้ว กระจังด้านหน้านะครับมาพร้อมกับเจ้านี่กันชนหน้าขนาดใหญ่นี่นะ ดูรับกันดีนะ ผมค่อนข้างที่จะชอบมีเรดาร์เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับทำหน้าที่อะไรบ้างแน่นอนครับ มี cruise control มาให้คุณนะครับ มีระบบเตือนรถออกนอกเลนมีมาให้ ระบบความปลอดภัยเนี่ยให้มาในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็น top class มากมายนัก ให้มาใช้งานในระดับที่เรียกว่าพอเพียง cruise control ให้เตือนรถออกนอกเลนมีมาให้ แต่ยังไม่มีเบรกอัตโนมัติมาให้ในตัวของฟังก์ชันวันนี้ นี่เป็นสีเงินด้วยว่า และที่โดดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือในเรื่องของระบบไฟ ระบบไฟหน้าและไฟท้ายของ 3008 ใหม่นี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็น LED เต็มระบบแล้วนะ ไฟหน้า LED เต็มระบบรวมไฟตัดหมอกเข้าไปอยู่ในโคมไฟหน้านี้ด้วย เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้คุณแน่นอน และที่เด่นๆนี่ Daytime Running เป็นแนวตั้งนี่นะครับเขาบอกว่าเหมือนกรงเล็บของสิงโต เขาว่ากันแบบนั้นอ่ะเชื่อเขาละกันนี่ มาแนวตั้งแบบนี้แต่มันดูแปลกตาดีนะทำให้เจ้า 3008 ใหม่เนี่ยมันดูสูงมากขึ้น เพราะว่าการดีไซน์ไฟเป็นแนวตั้งเนี่ยจะทำให้รถคันนี้เนี่ยดูเป็น SUV ที่มีขนาดความสูงมากขึ้น แต่ขนาดมิติตัวถังทุกอย่างยังคงเดิม นี่คือด้านหน้านะ ไม่มีไฟตัดหมอกแล้วนะ ตรงนี้ก็กลายมาเป็นตัวพลาสติกแต่งธรรมดานะครับ เพราะไฟตัดหมอกถูกรวมอยู่ในไฟหน้านี้แล้ว เอาไฟหน้าดูไม่ขี้เหร่นะครับ เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะ 1.6 ลิตร เบนซินเทอร์โบนะครับ 167 แรงม้า 245 นิวตันเมตร โอเคนะ ในความเป็นเทอร์โบของเขาถือว่าเป็นรถที่มีเครื่องยนต์ขนาดเล็ก แต่พละกำลังไม่ขี้เหร่เราเคยขับในเจ้า 3008 ไปแล้ว เราเคยขับในเจ้า 5008 ไปแล้ว ในตัวโมเดลก่อนหน้านี้นะ นี่เป็น minor change แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันอีกครั้งหนึ่ง จะไปดูกันซิว่าเครื่องยนต์ตัวเดิมเนี่ยเป็นอย่างไรยังคงสนุกสนานเหมือนเดิมหรือเปล่า อัตราเร่ง0ถึง100ไม่ถึง 10 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเราจะต้องไปลองขับกันแต่วันนี้ดูแค่ภายนอกและภายในกันก่อนครับไล่มาดูด้านข้างนะครับท่านผู้ชมครับด้านข้างของเขานะยังคงเหมือนเดิมนะครับยังใกล้เคียงกับเดิมมากๆซุ้มล้อคิ้วใหญ่มานิดนึงนะยางขนาดล้อและยางเนี่ยเป็นไซส์เดิมนะครับคือขอบ 18 นะใช้คอนตินะครับนี่เป็นยางคอนตินะ 22555 R18 นี่เป็นยางที่บอกว่าเป็นไซส์ของรถ SUV นะครับเป็นคอนติด้วยเน้นนุ่มเป็นหลักแต่เดี๋ยวต้องไปลองขับกันนะครับว่าเจ้าตัว Minor Change ตัวนี้เนี่ย feeling ยังเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะในตัวเดิมของเขาเนี่ยพวงมาลัยค่อนข้างคมช่วงล่างนุ่มนวลใช้ได้อันนี้น่าสนใจว่าล้อและยางรวมทั้งช่วงล่างยังมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า feeling มันจะเหมือนเดิมไหมนี่น่าสนใจอ้อลืมบอกครับมีเซ็นเซอร์แปลว่ามีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับในเรื่องของการถอยจอดกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมนะทำให้มันดูสว่างไสวมากขึ้นแล้วก็ดูตัดกับสีดำซึ่งตัวที่เรารีวิวเนี่ยเป็นสีดำแต่สีที่ทางเปอโยนะครับใช้สื่อสารทางการตลาดหรือว่าสีพระเอกของเจ้า 3008 ใหม่คันนี้คือสีขาวซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยทั้งสีขาวทั้งสีดำเนี่ยมันดูเท่กันไปคนละแบบผมเนี่ยชอบความเป็นสีดำนะครับเพราะผมว่ามันดูดุดีแต่ถ้าเห็นตัวจริงในคันขาวเนี่ยมันก็ดูเท่ดีนะดูสว่างดูใหญ่ดีนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านแล้วว่าชอบสีไหนแต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่าผมชอบสีดำนี้มันดูทับมันดูแมนๆดีแล้วนี่เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวให้และไฟเลี้ยวของเจ้า 3008เนี่ยครับท่านผู้ชมครับเป็นแบบ sequential ด้วยนะไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังเนี่ยเป็นไฟวิ่งนะครับเป็น sequential มี blind spot มาให้ด้วยนะครับมีเตือนวัตถุในมุมอับสายตาเวลาเข้ามาด้านข้างรถนะครับนี่ราวหลังคานะครับแบบใหม่แล้วนะครับนี่เป็นดีไซน์ใหม่มานะครับเป็นสีเงินมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสเกิร์ตข้างเป็นเงาแบบนี้นะเอ้ยมันสวยดีเหมือนกันเว้ยตัวกันกระแทกตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตข้างดูใช้ได้นะครับแน่นอนครับเป็น keyless นะเปิดปิด auto อยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับเป็น keyless ไล่มาด้านท้ายนะลายล้อแม็กเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายแต่ผมชอบในตัวโลโก้ตรงนี้นะครับมันโอเคดีแต่ที่โดดเด่นนะครับท่านผู้ชมครับคือเจ้าตัวนี้ด้านท้ายของเขาเป็นการรีวิวในสถานที่ปิดที่เหมือนอยู่กลางแจ้งมากๆดูแดดกันท่านผู้ชมร้อนมากๆและมีแดดทำให้เราเห็นว่าไฟท้ายเขานี่มีกรอบรมดำครอบอยู่ที่ไฟท้ายด้วยนะนี่คือความเป็น Minor Change ของ 3008 ตัวใหม่นี้เป็น LED ทั้งระบบรวมถึงไฟถอยหลังก็เป็น LED ด้วยนี่เป็น LED ทั้งแผงนะครับ Peugeot LED เทคโนโลยีใส่มาในเจ้าตัว Minor Change ของ 3008 ตัวนี้แล้ว มีนี่สปอยเลอร์ตรงนี้นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 และนี่ครับโลโก้เปอโยอยู่นี่นะ สวยนะคือด้วยดีไซน์ตัวอักษรด้วยดีไซน์ของเจ้าตัวสิงห์เขย่งตัวนี้สวยดี และด้านท้ายนะครับท่านผู้ชมครับมีแบช3008 นะ bumper ขนาดใหญ่แบบนี้นะ เป็นท่อไอเสียคู่ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ ช่วยในเรื่องของการกะระยะมีกล้องหลังให้ และแน่นอนครับ ต้องมีระบบ RCTA มาให้ หรือระบบเตือนวัตถุในมุมอับสายตาเวลาคุณถอยหลังมา แต่ยังไม่มีเบรกอัตโนมัติถอยหลังให้นะครับ ตรงนี้ยังไม่มีไฟฟ้านะ เปิดไฟฟ้าและ kick sensor ได้ด้วยนะครับ เปิดแบบไฟฟ้า นี่คือพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับในเจ้าเปอโย 3008 นะ คือความใหญ่โตเนี่ยก็ให้เขา แต่ก็ไม่ได้ลึกมากมายนะครับ เพราะว่าตูดเขาจะออกมาท้ายเขาจะมาตัดนิดนึง มันจะไม่ได้ลึกมากมาย แต่ก็ใช้ได้ และที่ผมชอบอีกหนึ่งอย่างคือ นี่ยางอะไหล่ท่านผู้ชมครับ ไม่ได้เป็นชุดซ่อมยาง แต่เป็นยางอะไหล่มาให้ดีมากๆ ในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น มันช่วยเหลือตัวเองได้ง่ายกว่าชุดซ่อมยางนะครับนี่คือในเรื่องของคุณภาพการประกอบเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในนะครับท่านผู้ชมครับเพราะเจ้าเปอโย 3008 ตัวนี้เนี่ยตั้งแต่รุ่นก่อนนะครับแล้วก็เปอโย 5008 เนี่ยประกอบจากประเทศมาเลเซีย แต่ก็มาตรฐานของฝรั่งเศสอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูคุณภาพการประกอบนะเพราะว่าในรุ่นที่แล้วเนี่ยผมก็มีการติติงในเรื่องของคุณภาพการประกอบคุณภาพของวัสดุในบางอย่างว่าเฮ้ยมันยังดูแบบก๊อกแก๊กไปนิดนึงเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูที่ว่ายังคงเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ดูจากตรงนี้นะพวกแผ่นบังสายตาพวกพลาสติกต่างๆที่นำมาประกอบเนี่ยผมว่าโอเคดูไม่ขี้เหร่นะแล้วก็ option ที่ให้มาดีนะ อย่างเงี้ยเนาะ ดีมาก ป่ะเดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลังนะครับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าผู้ขับดูซิว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยเป็นอย่างไรยังสวยงามตามท้องเรื่องเขาหรือเปล่าครับ และนี่ครับเข้ามานั่งในเจ้า 3008 ใหม่นะ พูดอย่างที่เขาอยากให้พูดดีกว่าว่า 3008 ใหม่แต่จริงๆคือ Minor Change นะครับแน่นอนครับหลังคาซันรูฟขนาดใหญ่นี่ก็เป็น panoramic sunroof อยู่แล้วนะครับแผงข้างประตูดีไซน์เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เป็นผ้าเดนิมซึ่งผมชอบมากๆตัวนี้มันเหมือนเป็นผ้ายีนนะผมว่ามันดูคลาสสิกดีนะครับวัสดุอุปกรณ์ก็กลางๆถามว่าจะหรูเทียบเท่ากับ Mercedes-Benz เทียบเท่ากับ BMW หรือเปล่ายังไม่ใช่ดีไซน์ดูหรูแต่วัสดุยังไม่ได้หรูหราเทียบเท่ากับเจ้า BM เทียบเท่ากับเจ้า Mercedes-Benz ก็ต้องแข่งอยู่ใน range ของ Honda CRV นะครับเพราะราคามันก็อยู่ในคลาสเดียวกันอยู่ในกลุ่มนั้นวัสดุอุปกรณ์ก็กลางๆนะแต่ก็นั่งดีนะคือเบาะเบอะมันนั่งดีอ่ะผมชอบนั่งสบายกว่า CRV นะครับ ที่พักแขนมันต้องมีนี่สิ ที่วางแก้วน้ำ2แก้วที่พักแขนตรงนี้เฮ้ยโอเคเว้ยเฮ้ยนั่งสบายมาก legroom ดีนะครับมีช่องแอร์ให้แต่ยังไม่สามารถที่จะปรับระดับแรงลมได้ยังไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้เป็นแค่ช่องลมธรรมดาแล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้1ช่องเท่านั้นขี้เหร่ว่ะมันควรจะเป็น2ช่องนะครับเพราะมันนั่งหลัง2อ่ะมันจะเป็นเสียบ1ได้ไงอ่ะมีที่ไว้ของตรงนี้นะครับคือเบาะนั่งสบายนะท่านผู้ชมบอกได้เลยว่านั่งสบายแล้วมันไม่อึดอัดส่วนหนึ่งก็มาจากดีไซน์ของสีด้วยของห้องโดยสารนี้ด้วยนะครับที่ใช้สีเบจนะแล้วก็ตัดมาเป็นสีดำบริเวณตรงนี้นี่มีไฟอ่านหนังสือให้ตรงนี้ด้วยเอ้ยโอเคเว้ยเฮ้ยไฟเป็น LED ด้วยนะท่านผู้ชมนี่เป็นไฟ LED ด้วยเฉียบขาดมากเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าว่าด้านหน้าเขาเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ผมเนี่ยโคตรชอบพวงมาลัยของเจ้าเปอโย3008 แล้วก็ 5008 ด้วยผมว่าพวงมาลัยแม่งดีไซน์โคตรสวยเลยครับ และเดี๋ยวเราจะไปดูในตำแหน่งของผู้ขับนะครับในคันสีขาวกันนะครับเพราะคันสีดำนี่ชอบไหมชอบแต่ร้อนเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับเรามาดูในคันสีขาวดีกว่าคันที่เป็นจุดขายของ 3008 ใหม่นี้เราเข้าไปในตำแหน่งของผู้ขับกัน และเดี๋ยวเราจะเข้ามานั่งในตำแหน่งผู้ขับนะครับของเจ้า New Peugeot 3008 นะในคันสีขาวที่เขาเป็นคันที่เรียกว่าสื่อสารทางการตลาดด้วยสีนี้และที่ผมย้ายมาตรงนี้เพราะข้างนอกร้อนเหลือเกินครับไม่ไหวครับขอมาอยู่ในแอร์ดีกว่ามาเรามาดูกันครับ นี่คือกุญแจของเจ้า 3008 นะสวยงามดีนะคือมีดีไซน์กระทั่งกุญแจในรูปร่างรูปทรงนะครับไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมปกติแต่เนี่ยยังทำฉากทำมุมนะโอเคนะก็ดูสวยดีนะครับปิดล็อกเปิดล็อกนะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายมีแค่3ฟังก์ชันนี้ก็สวยดีสวยดี โอเคโอเคนะครับมาเรามาดูกันในตำแหน่งของผู้ขับในตำแหน่งของคอนโซลกลางนี้นะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเจ้าเปอโย3008เนี่ยเป็นรถที่มีดีไซน์ในเรื่องของมาตรวัดดีไซน์ในเรื่องของคอนโซลต่างๆเนี่ยผมว่าเท่ที่สุดในคลาสละไม่มีคันไหนเท่เท่านี้ละเริ่มมาตั้งแต่พวงมาลัยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบท้ายตัดหัวตัดนะครับนี่คือดีไซน์ของเปอโยซึ่งวิศวกรผู้ออกแบบของเปอโยบอกว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยหัวตัดท้ายตัดลงมาแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะความสวยงามอย่างเดียวนะแต่ในเรื่องของฟังก์ชันใช้งานด้วยเพราะทางเปอโยมองว่าถ้าเป็นพวงมาลัยทรงกลมตัวแกนพวงมาลัยก้านพวงมาลัยเนี่ยจะบังสายตาเวลาคุณมองที่มาตรวัดนี้แต่ถ้าเป็นหัวตัดเมื่อไหร่นะครับสายตาคุณจะมองเลยอยู่เหนือพวงมาลัยและมองไปที่มาตรวัดตรงกลางนี้ได้สะดวกตามากขึ้นนั่นหมายความว่าเวลาเราจะขับเจ้าเปอโย3008 หรือเปอโยรุ่นไหนก็ได้ที่เป็นดีไซน์แบบนี้เราต้องปรับพวงมาลัยให้ต่ำกว่ามาตรวัดตรงนี้นี่คือดีไซน์ของเขานะแต่เนี่ยผมปรับสูงสุดมันก็ไม่บังนะแต่มันจะมากินนิดหนึ่งก็ลงมานิดหนึ่งนี่ พวงมาลัยเป็นปรับระดับแบบไหนเดี๋ยวดูสิ2เฮ้ย4ทิศทางด้วยสบายๆครับท่านผู้ชม เจ๋งมาก4ทิศทางนะครับเวลาปรับก็อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับคืออยู่เตี้ยกว่าระดับสายตานี้นะนี่คือการออกแบบและการใช้งานที่ถูกต้องของเจ้า3008คันนี้เฮ้ยแล้วออกมานะนี่เป็นไฟฟ้าด้วยนะเบาะหนังไฟฟ้านะครับคู่หน้าด้วยเปล่าอ่ะเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะ1 2 2 4 4ทิศทาง6ทิศทางครับท่านผู้ชมครับเบาะ6ทิศทางไฟฟ้า6ทิศทางพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับมี paddle shift มาให้ด้วยนะโอ้ไม่ขี้เหร่เว้ยมี paddle shift มาให้แต่ paddle shift เนี่ยเขาจะล็อกอยู่ที่คอพวงมาลัยจะไม่ได้หมุนตามพวงมาลัยของเรานะครับอันนี้ล็อกไว้ที่คอพวงมาลัยเป็น multifunction ด้านซ้ายนะครับควบคุมในเรื่องของจอข้อมูลนี่และจุดเด่น1จุดเด่นของเจ้าเปอโย3008ก็คือจอมาตรวัดเนี่ยจอหน้าจอนี่นะ12นิ้วนะความกว้างเนี่ยปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายรูปแบบมากผมโคตรชอบเลยที่เคยเอาไปลองขับเนี่ยมันปรับรูปแบบได้เยอะมากๆเนี่ยดูสิโอ้โหเซตแล้วแต่เราเลยว่าเราจะเซตแบบไหนนะครับอยากจะให้มันแสดงผลในแบบไหนนี่เป็นแบบวงกลมก็ได้เป็นแบบรถแข่งก็ได้โอเคมากๆสวยหน้าจอสวยมากเรามาไล่กันที่ฟังก์ชันด้านซ้ายนี้นะครับก้านบังคับนี้เป็นไฟ นะไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ก็เป็นในเรื่องของ Cruise Control แหละเป็นการบังคับ Cruise Control ด้านขวาเป็นในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนทั้งหลาย นี่เขาเปิดหน้าจอไว้ให้เราแล้ว นี่คือหน้าจอตรงกลางคอนโซลกลางนี้นะ หน้าจอขนาด 10 นิ้ว โอ้โหใหญ่นะ แต่มันแคบแต่มันแคบนะครับ เดี๋ยวเราลองดูซิ option แต่ดูว่ามันยังไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะถ้าจะพูดกันไปตรงๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ การตอบสนองนะครับ ระบบ OS ของเขาเนี่ยยังไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แต่ใช้งานได้ไหมใช้งานได้สบายๆ แต่ก็โอเคแล้วมาขนาดนี้นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Auto Android ได้ เกียร์ดูคันเกียร์โคตรสวยนะครับ และเป็น manual ได้ด้วยนะครับ คันเกียร์นี่เป็นเกียร์ 6 speed นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ 6 speed ไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้า เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ มีปุ่ม manual ให้คุณด้วย มี parking ไฟฟ้าให้ก็คือเบรกมือไฟฟ้า มีโหมดสปอร์ตให้ Auto Start Stop อยู่ตรงนี้ และนี่คือโหมดการขับขี่ โหมดการออกตัวของระบบขับเคลื่อนนะครับเขามีทั้งหมด 1 2 3 4 มี 5 โหมดเลย ออกตัวบนหิมะ ออกตัวทางลื่น ออกตัวบนหินบนทรายอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็คืออันเนี้ยเป็นโหมดเหมือนกับใช้งานเมืองนอก เพราะว่ารูปแบบการขับขี่ของต่างประเทศเนี่ยความลื่นมันเยอะกว่าบ้านเรา บ้านเราไม่จำเป็นต้องใช้โหมดพวกนี้เท่าไหร่นะครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าเปอโย 3008 และเปอโย 5008 ก็คือในเรื่องของเรียกว่า piano key คอนโซลตรงนี้เป็นปุ่มเปียโนนะครับนี่ เนี่ยโคตรเท่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น media อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ นี่เรียกดูข้อมูลของวิทยุนะครับ นี่โทรศัพท์ นี่ฟังก์ชันของรถ นี่ blind spot เปิดปิด blind spot sensor sensor parking นะครับ lane depart นี่มีเตือนนะ ฟังก์ชันความปลอดภัยเรามีเท่านี้ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย เห็นไหมในฟังก์ชันนี้มันเยอะ ในเมนูนี้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แต่ในเมืองไทยเนี่ยมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้ก็แปลว่ามันถูกตัดออกไป Vehicle Setting มีอะไรบ้าง นี่มี Comfort มี Parking มี Safety Safety มีอะไร มีเตือนเตือนเวลาเราเมื่อยล้านะครับ แล้วก็ Speed Recommend นะครับ มีเตือนให้ อ่ะ เรามาไล่ดู Parking อ่ะ นี่นะครับเขาจะมีระบบปลดล็อกประตูให้นะครับนี่เปิดประตูเฉพาะบานคนขับเท่านั้นอันนี้เราจะเซตให้ก็ได้ หรือเราจะเปิดเวลาเราใช้รีโมทนะครับ เวลาเราจะเปิดประตูเฉพาะ 4 ท่านก็ได้ เฮ้ยให้ได้หมดเลยเนี่ย hands free อ๋อมีเซตให้เยอะเว้ย Comfort มี Guide Me Home ด้วยนะ มี Follow Me Home ให้ด้วย โอเค ใช้ได้ ก็ถือว่า option เนี่ยนะท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าเป็น option ที่เรียกว่ากลางๆแหละ ไม่ได้หรูหรา ไม่ได้เยอะแยะ แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ให้มาเนี่ยใช้งานได้พอเพียง มีนี่ด้วยนะ แผนที่มีเนมาให้แต่จอมันเล็กไปว่ามันใหญ่ขยายใหญ่ไม่ได้นะนี่ขยายใหญ่ต้องใช้อ๋อใช้นี่นี่นี่อ๋อใช้ตัวนี้เอาขยายใหญ่ขยาย เนี่ยถ้าจอแบบนี้นะ ใช้อย่างนี้นะ ผมใช้ Google Map ผมดีกว่า อันนี้เปิดปิดวิทยุนะครับ นี่แน่นอนเปิดปิดเสียง อันนี้เปิดปิดเสียงนะ อันนี้เป็นเสียงนะครับ อันนี้เป็นเสียง และตรงนี้นะครับ เสริมขึ้นมาในเจ้า New Peugeot 3008 ก็คือในเรื่องของ Wireless Charger นะครับ มี Wireless ให้ด้วย นี่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ ผมดูซิ อ่ะ มี Wireless ให้นะครับ มี USB ให้ 1 ช่อง มี Power Outlet ให้อีก 1 ช่อง ตรงนี้ นี่เพิ่ม Wireless มาให้ ตัวนี้ก็เป็นวางของวางโทรศัพท์ไปนะครับ ที่วางแก้วน้ำ2แก้ว และอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบมาก ๆ เลย ต้องยอมรับว่าผมเองเนี่ยส่วนตัวชอบดีไซน์ของเจ้า Peugeot 3008 นี่ก็คือในเรื่องของเนี่ย คอนโซลเนี่ยมันดูดีนะครับและนี่มันเป็น soft ด้วยนะท่านผู้ชมนี่มันเป็น soft ด้วยนะครับวัสดุดูดีขึ้นคือครั้งนี้ผมรู้สึกว่าการประกอบเนื้องานในการประกอบเนี่ยมันเนียนมากขึ้นกว่าเจ้าตัวเดิมตัวนี้ดูดีขึ้นดูค่อยแน่ค่อยสมเหตุสมผลหน่อย 1.689 ล้านบาทโอ้โห นี่โอ้ยใหญ่เว้ยเก๊ะใหญ่เว้ยเก๊ะใหญ่ใช้ได้เลยนะไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับมีเปิดแบบนี้ด้วยนะเปิดแบบตู้กับข้าวแบบนี้ด้วยนะ แล้วเป็น soft ด้วยนะครับวิ่งลึกเลยลึกติ้วเลยเว้ยตรงนี้ลึกติ้วเลยโหใหญ่โหตรงนี้ใหญ่มากครับท่านผู้ชมอันนี้ไว้ของได้แบบโหล้นหลามเลยอ่ะนี่แล้วเขามีตัวรองด้วยนะเขามีลูกเล่นดีเว้ยเฮ้ยตรงนี้มีช่องเล็กๆให้อีกช่องหนึ่งเฮ้ยโอเคแต่ไม่มีช่องเสียบ USB หรือว่าช่อง power outlet แล้วนะอันนี้ไว้ของอย่างเดียวโหแต่ไว้ได้เยอะดูดิหายไปครึ่งแขนน่ะลึกไหมล่ะลึกตึกเลยเฮ้ยแล้วเบาะมันนั่งสบายเลยท่านผู้ชมเบาะนั่งสบายมากตัวนี้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็นี่ auto นะครับไฟฟ้า auto โอเคมากๆไฟนี่ก็ยังไม่ได้เป็นแบบปุ่มสวิตช์แต่เป็น LED แล้วไฟเป็น LED ทั้งคู่ มีกระจกและไฟให้ นะครับทั้งคู่นะทั้งบานนี้ก็มีให้เหมือนกัน นะครับ เฮ้ยนั่งแล้วมันสบายนะท่านผู้ชมคือดีไซน์อ่ะมันโคตรสวยเลยมันเหมือนนั่งอยู่ในยานอวกาศหน่อยๆเกียร์เกินเนี่ยตำแหน่งโคตรดีนะหลังจากที่เราเดินชมรอบคันแล้วหลังจากที่เราเข้ามานั่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับท่านผู้ชมครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเจ้าเปอโย3008 Minor Change คันนี้เนี่ยมีดีพอที่จะแข่งขันในตลาด SUV บ้านเรามากน้อยแค่ไหนครับ สนับสนุนโดยเคลียร์กว่าเข้มกว่าต้องฟิล์มไฮคูลเซรามิกแบล็ค แล้วก็เรียบร้อยนะครับกับการพาชมเจ้า New 3008 ใหม่นี่นะก็ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่าในวันนี้นะทางเปอโยประเทศไทยเองเนี่ยวางแผนในการเปิดตัวรถคันนี้เนี่ยดีไม่น้อยทีเดียวเป้าขายเขาก็มีแล้วนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบในตั้งแต่ตอนต้นคลิปและในเรื่องของบริการหลังการขายทางเปอโยประเทศไทยก็เตรียมที่จะพัฒนานะครับบริการหลังการขายเปอโยเนี่ยให้ลูกค้ามีความมั่นใจมากขึ้นและภายใน3ปีเนี่ยเขาอยากจะขยาย dealer เขาอยากขยาย outlet เนี่ยให้เป็น25แห่งทั่วประเทศวันนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ6แห่งแล้วนะครับในกรุงเทพในต่างจังหวัดก็มีเหมือนกันนะครับและเขามีแผนที่จะขยายให้ครอบคลุมให้ได้ใน3ปีอย่างที่เรียนให้ทราบ25แห่งในวันนี้ต้องรอดูครับว่าเจ้าเปอโย3008 ใหม่เนี่ยจะได้รับการตอบรับจากลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหนแต่ด้วยราคาที่เขาตั้งไว้อยู่ที่ 1.689 ล้านบาทเนี่ยก็น่าสนใจไม่น้อยคู่แข่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda CRV ไม่ว่าจะเป็น Mazda CX-5 ล้วนแล้วแต่ต้องมาเจอกับเจ้าเปอโย3008 นี้แน่นอนมีเปอโย5008 ที่จะเปิดตัวในอีกไม่นานนี้อีกนะครับในหน้านี้โฉมนี้นะครับแต่เป็นไซส์5008 คือ 7 ที่นั่งก็ต้องว่ากันนะครับว่าราคาเขาจะตั้งในระดับไหนและในปีหน้าเปอโยประกาศแล้วนะครับว่าจะมีรถรุ่นใหม่ทุกปีปีละ 1 รุ่นในปีนี้ 500 ถึง 550 คันในปีหน้า 1,500 คันแน่นอนครับโมเดลที่จะมาเปอโย 3008 Minor Change อยู่ในพอร์ตของปีนี้และปีหน้า รวมถึงโมเดลอีกหนึ่งโมเดลที่ผมสนใจมาก ๆ นั่นก็คือกระบะเปอโยจะเปิดตัวในปีหน้าแน่ ๆ แต่ทางผู้บริหารก็ยังลุ้นอยู่นะครับว่ากระบะเปอโยเนี้ยรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไร เครื่องยนต์จะเป็นอย่างไร เพราะข่าวคราวในวันนี้นะครับ กระบะเปอโยใช้เครื่องยนต์ของ Isuzu ต้องมาดูนะ Mazda BT 50 ประสบความสำเร็จหรือเปล่าตัวเลขฟ้องชัดเจนว่าไม่ประสบความสำเร็จในการใช้เครื่องยนต์ในการใช้แพลตฟอร์มของ Isuzu ในวันนี้เปอโยก็จะเดินทางเดียวกันเครื่องยนต์ของ Isuzu เป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Turbo ของ Isuzu D-Max อยู่ในโฉมของเปอโยซึ่งผมก็ยังไม่เห็นนะครับว่ากระบะเปอโยในโมเดลนี้นะที่จะขายเนี่ยหน้าตาสรุปสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไร แต่แน่นอนเครื่องยนต์ใช้ของ Isuzu ต้องมารอลุ้นกันครับว่าเป้าหมายที่ทางเปอโยประเทศไทยตั้งเป้าไว้ 1,500 คันในปีหน้าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แต่ในปีนี้ 550 คัน เขาคาดหวังไว้น่าจะได้ตามนั้นพศ08กำลังจะเปิดตัวแล้วนะครับในราคาไม่เกิน 1.2 ล้านบาทก็น่าสนใจ เจอกับตลาด BSUV เต็มๆ นั่นก็คือเจอกับ HRV เต็มๆ การแข่งขันมาแล้วในกลุ่มของรถ SUV ทั้ง BSUV และ CSUV โดยเปอโยประเทศไทย และในวันนี้นะครับเราก็ได้พาชมแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า 3008 ในโฉมหน้า Minor Change แบบนี้ในราคาที่ปรับลดลงมาแบบนี้ ท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบในเจ้า New Peugeot 3008 นี้นะครับแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ผมพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกท่านอยู่แล้ว และในวันนี้ครับ autolifethailand.tv และผมนิธิทุ่มปฐมนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ สวยนะ แต่ขอลองขับดีกว่าครับ ว่าจะคุ้มค่าราคาค่าตัวเขาหรือเปล่า เขาจะน่าใช้หรือเปล่าในราคาใหม่ที่ลดลงมาเหลือ 1.689 ล้านบาท น่าสนนะ ขอไปลองขับก่อนแล้วเราจะมาสรุปกันครับว่าเจ้าเปอโย3008 Minor Change นี้น่าใช้หรือไม่น่าใช้หลังจากเราลองขับครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ